Recuperarse de la comilona y disfrutar de la sobremesa sentado en las... ¡Nueva suerte!
Defensa y ataque, ¿eh? Contragolpe perfecto.
¡Golpea el balón! ¡Y gol!
ก็ตอนนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ไอ เอส Gaming นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ เป็นการลงแรงนะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานครับ เป็นการลงแรง แล้วก็เจอกับแรง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมในเกมนะครับผม บอกได้คำเดียวว่าดุเดือดมากครับเกมนี้ สำหรับผมก็ใช้แผน ห้าสามสอง ครับ เป็นแผนที่ผมเล่นประจำตัวเลยนะครับผม ส่วนคู่แข่งก็เป็นแผน สี่สองสองสอง นะครับ ก็ เป็นการบุกแบบ
Condiciones climatológicas
เขาบุกเร็วมากครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูครับ
no podrían ser mejores, así que las llamas de la expectación
จะบอก เลยว่าผมโดนลูกแรกแบบเร็วมาก โดนแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับผม
están a tope. Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre que no hay mejor manera de pasar una tarde,
มาแล้วครับ เบค แฮมไปที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดไม่ได้บอล นะครับ ไปที่ฟอร์ รัน ฟอร์รันไปที่เนตตาครับ เขา มาที่โรนัลดิงโยโยนลูกนี้ครับผม
recuperarse de la comilona y disfrutar de la sobremesa sentado en las...
โยนมา หาฟอร์รันเรียบร้อยครับผม
¡Nueva suerte!
โอ้โห
¡Balón a la red! ¡Es gol!
โดนลูกแรกอย่างไวครับผม
¡Gol! Ya tenemos el primer gol y solo, solo han pasado unos instantes.
เริ่มเป็นใหม่ครับฟอร์รันมาที่เวล่า เวล่าให้เบสเมสซี่ครับ
Pues no han tardado mucho, ¿no? Esa es la forma de dar un golpe sobre la mesa.
เมสซี่ จ่ายติดมาที่เนตตานะครับ อิเนตตาคือนะติดเวล่าครับ
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida y contundente entre defensa y ataque, ¿eh?
ผมเวล่า ไปที่เมสซี่ เมสซี่ไปที่เบค เบคแฮม เบค แฮมเบคแฮมมาที่ฟอร์รันครับ
Contragolpe perfecto.
ฟอร์รันที่แรดฟอร์ดก็ยิงเรียบร้อยครับผม
¡Golpea el balón!
ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับผม
¡Y gol! El balón al fondo de la portería.
เกมกลับมาหนึ่งหนึ่งครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้ดุเดือดมากครับ ผม
¿Qué se puede decir ante eso?
สนุกครับ
Saque de centro con empate y vuelta a empezar.
มาดินี่ครับได้บอล มาที่เออร์วินครับผม เออร์วินไปที่โรนัลดิ
Es que el rival ha aprovechado la falta de concentración.
งโยโรนัลดิงโยจ่ายเข้า กลางให้อิเนสตา
Y eso no puede ser, hombre, no puede ser.
ครับผม
No habían terminado de celebrar el gol anterior y de nuevo ya empate.
เนส ตาจ่ายมาที่ตอเลส ตอเลสไปไม่ถึงฟอร์รันครับผม โดนตัดได้ครับเวล่ามา
¡Oh!
ที่เบคแฮม
Se la ganó por los pelos.
เบคแฮม มาที่แรดฟอร์ด
Tienen la oportunidad de contraatacar.
แรดฟอร์ดมาที่ฟอร์รัน เมสซี่ เมสซี่แทงติดครับผม เสียบอลครับโรนัลดิงโยไปที่อิเนสตา อิเนสตามาที่
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
ฟอร์รันครับ ฟอร์รันจ่ายคืนมาที่โรนัลดิงโยโรนัลดิงโยไปที่ฟอร์รันอีกที
Ronaldinho.
รันฟอร์รันเสียบอลครับผม โดนตัดได้ครับ เบคแฮมสวนคืนมา
Beckham.
ให้แรดฟอร์ดครับผม
Esto huele a contraataque.
แรดฟอร์ดมาที่ฟอร์รันนะครับ ฟอร์รันเห็นเบคแฮมฝั่งซ้ายครับยืนครับลูกนี้แทงต่อให้แรดฟอร์ด
Supera la defensa por alto. Tiene un disparo claro.
แรดฟอร์ดจ่ายเข้ามาครับ เป็นวิเอล่าครับผม
Llega la ocasión.
จังหวะสุดท้ายครับ
¡No perdona!
วิเอล่าเข้าทำจังหวะสุดท้ายนะครับ เป็นการ ประสานงานของฝั่งซ้ายครับ
Y con eso se culmina la remontada.
ที่เบคแฮมวิ่งขึ้นมาแล้วก็จ่ายตัดเข้าให้แรดฟอร์ดนะครับผม แรดฟอร์ดจ่ายตัดเข้ามาให้วิเอล่าอีกทีได้ประตูขึ้นนำเป็น
Tenía toda la portería a su disposición para rematar
ครั้งที่สองครับ
y no falló, claro.
Poco que añadir a ese tremendo pase filtrado, ¿eh?
มาดูเกมกัน ต่อครับ
Ha dejado a toda la defensa buscando la pelota.
อิเน ต้า อิเนต้าขึง ได้บอลอยู่ครับขึงขึงไปที่ตอ
¿Y qué me dices de la definición?
เลส
Solo podía acabar de una forma.
ตอเลสจ่ายไปติด กับที่อิเนต้า
Se colocan con una ventaja de un gol.
อิเนต้าไปที่โรนัลดินโญ่ครับจ่ายเข้าไป ติดอีกครับเบคเคิลบาวเออร์เคลียร์ออก
Te digo una cosa, ¿eh? A veces es más sencillo en fútbol darle la vuelta a un resultado que defenderlo.
มาครับ มาติดครับผม
Ahora lo que tienen que hacer es demostrar que también son capaces de hacerlo, ¿eh?
บอลอยู่ที่ วิเอล่าวิเอล่าไปที่แรดฟอร์ดจ่ายติดครับลูกนี้ติด บอลอยู่ที่ปาจีซอง ครับมาที่อิเนสตาครับ
Iniesta. Pase en profundidad a Fernando Torres.
ที่ ตอเลสตอเลสไปให้ฟอร์รันฟอร์รันครึ่ง จ่ายเข้ามาที่ตอเลสไม่ได้ครับผมติดปูโยครับ
Un corte providencial.
วีเอล่ามาให้เมสซี่เมส ซี่ก็ไปที่
La controla Forlán.
แรดฟอร์ดครับตอนนี้บอลอยู่ที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดวิ่งทำ
Rashford.
ทางไปจ่ายไปไม่ทันครับผมติดมาลดินี่ครับผม
Forlán, que ya ha dado un pase de gol hoy.
ปาจีซองทำเกมขึ้นมาครับ มาที่ฟอร์รันฟอร์รันจ่ายติดครับเออวีเอล่าเอาบอลคืนมาได้ครับผม
Forlán. Roberto Carlos.
จังหวะแบบนี้ผม สังเกตว่าเล่นแล้วไม่แนะนำให้ทำเลยครับจังหวะที่แบบว่า
Beckham. Pase en profundidad a Rashford.
ได้บอลแล้วเรากดส่งทันทีโดยที่เรายังหันหลังอยู่ครับ
Busca el disparo.
โอ้โห ลูกนี้
¡Qué carrera se ha marcado!
เกือบได้ ประตูครับชนเสาครับ
¡Gran jugada!
จังหวะที่เราได้บอลแล้วเรา
Estamos ante un jugador con buen repertorio de recursos, algo que escasee siempre se agradece.
กด ส่งเลย ทั้งที่หันหลังครับ มันจะเป็นการแบบ เราส่งแล้วเราเสียนะครับเพราะบอลมันจะปิ้นมันจะไปไม่ตรงกับทิศทางที่ตัวที่เราจะส่งครับ มาดูเกมกันต่อครับผม
¡Tiene que entrar!
ตอเลสไปที่ฟอร์รันแล้วลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับผม ตอเลสส่งให้ฟอร์รันลูกนี้
Y como esperaba.
เข้าประตูผมลูกนี้คือผมเสียง่าย
Ahora empieza un partido nuevo, ¿eh?
มากครับคือกองหลังผมยืนห่างหมดแล้วนะครับผม
Espero que sea uno más abierto.
แล้วเข้ามาแบบ
Una definición de crack.
ไม่ทันครับบอลอยู่หน้าตอเลสแล้วเรียบร้อยไปแล้วตอเลสยิง ลูก นี้มาที่ฟอร์รันครับ
De nuevo tabla, se prueba el disparo.
กลับตัวยิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โหเสียดาย
Quizá le pegó antes de tiempo y por eso la pelota se fue desviada, pero no deja de ser mala suerte.
เสียดาย มากครับลูกนี้ ก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ ยังสองสองอยู่ ขึ้นมาที่เออร์วินนะครับที่อิเนสตาอิเนสตาคืนมาที่โรนัลดินโญ่นะครับทดสองนาทีนะครับผม
Ronaldinho.
ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาทดทดเจ็บของครึ่งแรกนะครับ ก็เป็นตอเรสยิงจังหวะนี้ครับผมยิงเบาไปนิดครับ
Fernando Torres. Intervención del guardameta.
ก็จบ ครึ่งแรกด้วยการเสมอกัน
¡Qué buena primera parte!
สองสอง นะครับผม
Cuatro goles en cuarenta y cinco minutos.
ก็ผม ได้ยิงสองได้ยิงสี่ครับเข้า
Buen registro.
กรอบสองครับ
Vamos a ver qué nos da de sí la segunda mitad.
คืออีกฝั่งได้ยิงสามเข้ากรอบสามเลยนะครับผม เรามาดู ครึ่งหลังกันต่อนะครับ มาดูนี่ได้บอลครับ
Suena el silbato que da comienzo a la segunda mitad.
เขาโยน ยาวขึ้นมาครับติดนะครับผมแต่ติด ต่อฟอร์รันตามมาเก็บบอลครับได้บอลได้บอลคืนไปให้
Guardiola.
เป๊ปกูดิโอล่า
La controla Forlán.
ฟอร์รันตอเลสตอ เลส
Ya estoy viendo el disparo.
ฟอร์รันโอ้โหโดนดักได้ด้วยเคม เบลครับผม
Pero qué bien la defensa.
เคมเบลลูกนี้วิ่งลงมาทันครับผม
Messi.
ขึ้นมาที่เบคแฮมเบคแฮมมาที่เรดฟอร์ดเรดฟอร์ดเมสซี่
Rashford.
โอ้โหฟอร์รันล้ำหน้าครับ
Recibe el balón. A ver qué inventa ahora. Vaya, lo han pillado en fuera de juego.
จังหวะแบบนี้ มัน พอเราจะสวนเร็วนะครับผมสังเกตดูผมจะล้ำหน้าบ่อยมากครับจะสวนเร็วแต่กลับไม่ได้บอลนะครับผม กลายเป็นล้ำหน้า มาดูเกมต่อไป มาดูเกมกันต่อครับผม ไม่ใช่เกมต่อไปครับพูดผิด
Messi.
นี่ครับเราก็ต้องค่อยๆคึงบอลขึ้นมาครับเพราะว่าหลังเขาเขาจังหวะที่เราได้บอลเนี่ยสังเกตได้หลังเขาจะถอยรับหมดเลยครับแล้วลูกนี้ปาดเข้ามาครับ
Vive. ¡Dispara!
เป็นแรดฟอร์ดครับผมโอ้โห
¡Gol!
ตรงนี้ครับเบคแฮม ปาดเข้าไปครับ
Ahí hemos visto una cosa, ¿eh? Los buenos que se paga cometer un error en el centro del campo, señores.
แทงเข้าไปข้าง ในแรดฟอร์ดวิ่งแล้วก็
Es que en cuestión de segundos, un robo de balón es gol.
ยิง ด้วยซ้ายเข้าไป ครับผม
Consiguen ponerse en franquicia con un gol de diferencia.
ดูเกม กันต่อครับลูกนี้ตอเลสตอเลสโอ้โหดัก ได้ครับแคมเบลดักได้
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles.
อีกแล้วครับผมลูกจังหวะสุดท้ายนะ
Es que el noventa y nueve por ciento de las veces acude al rescate de su equipo cuando más lo necesita.
ครับผม เกือบเสียประตูครับแต่แคมเบล วิ่งลงมาช่วยทันนะครับผม
Un goleador es eso.
เมสซี่เมสซี่ไปที่ฟอร์ลันครับฟอร์ลันมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทำชิ่งโอ้โหติด
Messi. Pase en profundidad a Forlán.
ติดจังหวะติดส้นเท้า นิดเดียวนะครับฟาฟูเปิดเข้ามาครับลูกนี้
Balón dirigido a la banda y encuentra destinatario.
โอ้โหไม่ได้ก็ไม่โอ้โห
Forlán ha parado Kahn.
ยิงเบาครับลูกนี้
¡Ojo! ¡Que hay peligro!
ตามกลับมาเก็บบอลครับคาร์ลอสไปที่เวล่าเวล่าส่องไกลลูกนี้ติดครับผมโอ้โห ก็ยังไม่ได้ลูกที่สี่นะครับ ดูเกมกันยาวๆครับผม
Iniesta.
เป็นการแบบ เล่นเกมแลกกันแบบไม่มีใครตั้งรับเลยนะครับ
Pase en profundidad a Rashford.
เล่นด้วยสปิริตจริงๆครับผม ถึงจะเสียถึงจะตามหรือว่าจะนำนะครับไม่มีการผ่อนเกมไม่มีการดึงเกมนะครับ
Ronaldinho. Pase en profundidad a Fernando Torres. La controla Fernando Torres.
แลกกันจนนาทีสุดท้ายจริงๆครับผม
Messi.
ผมบอกเลยว่ามันมากครับแมตช์นี้
Sí, señor. ¡Qué bien salió al corte! Rashford bordando un encuentro en el que marca por segunda vez.
ไอ ดี นี้ก็เป็น เป็น ไอ ดี หลักจริงๆของผมนะครับที่ผมใช้เล่นอยู่ทุกวัน
La manda arriba.
ใช้แข่งขัน
¡Qué bien se ha colocado!
ในลีกด้วย
Un trabajo encomiable en defensa.
แข่งขันในรายการที่มีการจัดแข่งด้วยนะครับ
Ahora hay una cosa clara, ¿eh?
ส่วนอีกไอ
La defensa está mucho mejor organizada ya, ¿eh?
ดี หนึ่งจะเป็น best player ครับเป็น best player คือผมจะเล่น
Pase en profundidad a Fernando Torres.
พวกบอลดำบอลทอง จะไม่ค่อยมีตัว feature ตัวไอคอนเท่าไหร่ เพราะว่า เป็นไอ
Me da que es fuera de juego.
ดี ที่
Sí, así es.
ฟรีนะครับเล่นได้ทองเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้น ได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับ แต่ ไอ ดี นี้ค่อนข้างจะเติมเยอะนะครับผม ก็มีการปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเอาสโคลงมาแทนเมสซี่นะครับผม เนื่องจากเมสซี่ในร่างนี้รู้สึกว่าจะหมดหมดเร็วมากครับผม แล้วก็โรนัลดินโญ่ลงแทนเบคแฮม ไปดูเกมกันต่อครับ
Hay cambio por parte de los dos equipos.
ตัวเปิดมาให้เบคเคิลบาวเออร์ครับผม
Scholes.
มาที่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ไปที่วิเอล่าวิเอล่าไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทำชิ่งกับฟอร์
Ronaldinho. Pase en profundidad a Rashford.
รันคืนมาอีกที ยิงยิงจังหวะนี้โอ้โหติดครับผมติดเซฟ ได้ลูก corner ครับ
Tenido la oportunidad Sentenciar.
ยิงเบาไปนิดครับ
Ha partido justo cuando más falta hacía.
จังหวะบอลผิดเท้าครับ ผม
Encajar un gol ahora habría supuesto la sentencia definitiva.
คอนเนอร์ครับเปิดด้วยโรนัลดินโญ่นะครับ
Dispuesto a ponerla.
เปิดเข้าไปตรงกลางครับผมก็เป็นปูโยครับผมโหที่ลูกนี้
Demostrar por qué
ปูโยเป็นกองหลังที่ตัวเล็กนะครับแต่เทคตัวได้สูงมากนะครับผม แล้วก็ใช้หัวค่อนข้างดีเลยครับในจังหวะการ
Cada vez les pinta mejor el partido.
สกัดบอลกลางอากาศแล้วก็ลูก
Buen envío que finaliza a la perfección.
คอร์เนอร์นะครับผมขึ้นมาหม่งนะครับ
Ha demostrado fuerza y temple para marcar.
มาที่เมสซี่เมสซี่มา ที่โยฮันครับครับโยฮันครับมาที่โรมาริโอไม่ถึงครับ
Muy bien jugado.
โอ้โดนแย่งได้โดยปูโย
El partido se reanuda con una ventaja de dos goles.
ครับปูโย สกัดได้
Decide mandarla hacia adelante.
ที่แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดที่ฟอร์ลันแทงอีกจังหวะอีกจังหวะอีกจังหวะไม่ถึงครับผม
La controla Forlán. Ha interceptado el pase.
ที่โรนัลดินโญ่ครับผมโรนัลดินโญ่แย่งบอลคืนมาได้
Guardiola.
ครึ่งครึ่งหนึ่งจังหวะครับ แทงก็ให้วิเอล่า
Vieira.
วิเอล่าทำไงวิเอล่ายิงไกลครับลูกนี้โอ้โห
Vieira.
ติดเซฟปัด
Ha parado Kahn.
ได้ corner ครับได้ corner ก่อนหมดเวลา อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
Una muy buena parada.
El mérito es del guardameta, claro, pero bueno, tenía que intentarlo.
Vemos rostros optimistas, la verdad.
ก็เป็นการเปิดด้วยสโคครับมาให้คา
Decide sacarlo en corto.
ฟูคาฟูโซที่แรดฟ อร์ดมงลูกนี้เรียบร้อยครับผม
Ahí va el
ห้าประตูต่อสองครับโอ้โหก็เป็นการเล่นแบบ
¡Gol! La brecha es ya de tres goles que dejan casi sentenciado el encuentro.
แลกกันจน นาทีสุดท้าย จริงครับยันช่วงทด เวลาครับผม ครับก็เป็นเกมที่แบบ
El árbitro da por finalizado el encuentro.
แลกกันมันจริงครับยันช่วง ทดเวลาครับก็จบเกมไปนะครับผมชนะ ไปห้าประตูต่อ
Sinceramente ha sido un ejercicio de fe.
สองครับ
Cómo han peleado hasta remontar el partido.
ก็ผมมีโอกาสยิงทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะครับเข้ากรอบเก้าครับ
¿Cómo has visto el partido?
ตัวผู้ยิง สามครั้งนะครับคู่ต่อสู้
Este partido deja una cosa clara. Si tienes jugadores para ello, tienes que atacar por el centro.
ยิงสามเข้ากรอบสอง ก็ได้สอง
Es muy importante saber atacar por el centro.
ประตู ก็ถือว่าเป็น
Con jugadores rápidos, hábiles.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
Y eso ha sido la victoria.
ก็จบไปครับสำหรับ
Así terminamos la retransmisión de hoy.
ลงแรงแมตช์ แรกแล้วก็เป็น คลิปแรกของ
Gracias, Maldini, por estar aquí.
Gracias de verdad, Carlos.
การกลับมา ทำคลิปลง YouTube นะครับผม ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาทำก็ อาจจะลงไม่บ่อยนะครับอาจจะเป็นวันละคลิปหรือสองคลิปนะครับผมก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ